พูดถึงวัตถุประสงค์ในการบวชครั้งนี้ครับผม
ความตั้งใจ
วัตถุประสงค์ความตั้งใจคืออยากบวชตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กที่เคยให้สัมภาษณ์ไปนะครับ
ฮะ
แล้วก็รอบนี้อาจจะเคยทราบไปแล้วบ้างว่าจริงๆผมตั้งใจตอนแรกจะบินไปที่อินเดียเพื่อไปบวชแต่ต้องเข้าโรงพยาบาลซะก่อน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็เป็นผู้ที่เคยปวารณาตนว่าจะเป็นโยมผู้อุปถากวัดธรรมมงคล แล้วก็เคยเป็นเจือสามาช่วยทางวัดบ่อย แล้วก็เลยรู้สึกว่า หลวงพ่อวิริยังก็เป็นผู้ที่สอนช่วยเราเยอะแล้วเราก็เคยเข้ามาทำงานในด้านธรรมะที่นี่เยอะก็เลยรู้สึกว่างั้นเราบวชที่วัดนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดนะตอนนี้ครับ
อืม
เบื้องต้นบวชกี่วันคะ
เบื้องต้นก็คือสิบห้าวันให้คุณแม่สบายใจให้คุณแม่สบายใจก่อน
ค่ะคือคือใจใจนาคก็คืออยากจะบวชยาวกว่านี้หรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ครับ
อืมค่ะคือเราตั้งใจอุทิศให้กับเอ่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไร
อืม
ครับ
อย่างนี้ด้วยไหมคะความเชื่อ
ก็คือให้คุณแม่สบายใจก่อนเพราะว่า ไม่อยากให้เขาไม่สบายใจ
อืม
ถ้าสมมติคือคุณแม่เขาบอกว่าเขาขอแค่สิบห้าวันสิบห้าวันก็ขั้นต้นก็ เพราะผู้ที่มีบุญที่สุดก็คือมารดา
ค่ะ
มารดาสั่งไว้ยังไงก็อยากทำให้ตามมารดาพอใจก่อนให้คุณแม่พอใจก่อนเพราะว่าถ้า
อืม อืม
สิบห้าแล้วเกินสิบห้าไปแล้วแม่ทุกข์ก็ คนบวชก็จะทุกข์ไปด้วย
อืม
ก็เลยอย่างน้อยขั้นต้นก็สิบห้าวันให้คุณแม่ให้คุณแม่พอสบายใจครับ
ฉายาทางธรรมค่ะ
สิริวังโสฮะผู้อยู่ในวงตระกูลผู้มีบุญหรือเปล่าหรือผู้ผู้อยู่ในวงตระกูลผู้เจริญผู้อยู่ในวงตระกูลผู้เจริญ
ผู้เจริญ อ่า
ครับ
ค่ะ
หลังจากบวชจะจำวัดที่วัดไหน
ที่วัดธรรมมงคลเลยครับ
อ๋ออยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
อยู่ที่นี่เลยใช่ครับ
ค่ะ
แล้ว
แสดงว่าช่วงปีใหม่ก็คือจำวัดอยู่นี่เอ่อ
อีก
จำวัดอยู่ที่นี่
ปฏิบัติธรรมที่นี่
ปฏิบัติธรรมที่นี่ครับเห็นบอกจะมีพิธี
สวดมนต์ข้ามปี
สวดมนต์ข้ามปีแล้วก็จะมีพิธีอะไรสักอย่างอีก
อืม
มาตการ
คนมาหลายพันคนเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อย่างความตั้งใจที่เราตั้งใจอยากไปที่อินเดียยังยังมีอยู่ไหมฮะนะ
คือความตั้งใจคือผมเคยไปอินเดียตั้งแต่เด็กๆไปที่ศรีสังเว
อืม ฮะ
ก็รู้สึกว่าครั้งแรกที่เราจะบวชในชีวิตก็อยากจะไปกราบศรีสังเวอีก
อืม
อะไรเงี้ยครับก็อันนั้นคือความตั้งใจที่จะไปแต่ว่า ถ้าถามว่าจริงๆอยากบวชเพื่ออะไรผมอยากบวชเพื่อศึกษาพระธรรมอยากจริงๆคืออยากบวชเพื่อศึกษาพระธรรมที่แบบว่า
อืม
ถ้าทำงานไม่มีต่อให้ศึกษาพระธรรมยังไงตอนทำงานก็ไม่มีเวลาลึกซึ้งที่จะศึกษาได้เท่ากับเป็นพระภิกษุ
อืม
ก็เลยรู้สึกสำหรับผมคือจะบวชที่ไทยหรือที่ไหนก็ได้แต่ขอให้ผมมีเวลาได้ศึกษาพระธรรม
อ่าอืม
ค่ะถ้าทุก
อืมอย่างเมื่อกี้ย้อนกลับไปบอกตอนเด็กๆอยากบวชตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
มันมันเกิดจากอะไรครับ
มันเกิดจากตอนประมาณสักสิบขวบผมเป็นไมเกรนแล้วก็เป็นขั้นกว่าตอนอายุสิบห้าเป็น hyperventilation syndrome
อืม
แต่คุณหมอไม่สามารถรักษาได้ผมโรคขั้นกว่า แต่ว่ามาหายได้ด้วยธรรมะมาปฏิบัติธรรมแล้วหายเป็นโรคความเครียดฮะที่ผมเคยสัมภาษณ์ไปว่าคนไทยเรียกว่าโรคมือจีบเครียดทีก็มือจีบทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ก็คือจัดการอารมณ์ตัวเองไม่เป็นจัดการความรู้สึกตัวเองไม่เป็น
อืม
แล้วตอนนั้นก็เลยมาศึกษาพระธรรมแล้วรู้สึกว่าโอ้ ตอนนั้นมาเจอโอกาสแห่งการดับทุกข์ทางใจของท่านพุทธทาสภิกขุมั้งฮะน่าจะใช่ ก็เลยทำให้ สิบห้าเริ่มปฏิบัติหายไปตอนสิบหกหรือสิบแปดผมจำไม่ได้จริงๆ
อืม
ก็หายเลยรู้สึกว่าตั้งแต่นั้นมาเลยพยายามศึกษาแล้วว่าธรรมะท่านสอนอะไร แล้วก็รู้สึกว่าแล้วคุณพ่อคุณแม่ญาติๆทุกคนก็ทักว่าทำไมบุคลิกเปลี่ยนไปจากที่เด็กโรงเรียนชายล้วนจะมีความ
อืม
โซน
เฮี้ยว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 หน่อยเด็ก
ก้าวร้าว
เดียว
ชายล้วนต้องเฮี้ยวเฮี้ยวหน่อยนะฮะแต่พอตั้งแต่ปฏิบัติธรรมบุคลิกเปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยผมรู้สึกโอ้นี่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไหมเนี่ยว่าเราไปในทางที่มันดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นจากพระธรรม
อืม
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตอนนั้นนะฮะขอคุณแม่บวชเลย
อืมอืม
บอกคุณแม่บวชแม่คุณแม่บอกว่างั้นก็ให้เรียนจบก่อนคุณแม่อยากให้เรียนจบก็เลยพอเรียนจบคุณแม่บอกให้ทำงานก่อนอีกสักพักนึงก็เลยพอมาถึงตอนนี้ฮะเลยได้บวช
อืมเพราะอย่างหลังจากที่พี่เอสอาการดีขึ้นแล้วธรรมะได้ช่วยเยียวยาจิตใจหรือยังไงบ้าง
โอ้ อันนี้สำคัญมากเลยครับเพราะว่าตอนผมอยู่โรงพยาบาลรอบล่าสุดนี่เลยครับไม่ใช่ล่าสุดสิฮะก่อนล่าสุดเพราะเข้ามาสามรอบเลย
ครั้งที่สาม
รอบสองรอบสอง
สยามที่สยามพารากอนหลังจากนั้นใช่ไหมฮะเข้าไปที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ เพิ่งไปกราบสวัสดีขอบคุณคุณหมอแล้วก็พยาบาล คุณหมอพยาบาลทุกท่านถามผมเลยว่าผมเป็นคนปฏิบัติธรรมหรือเปล่า
อืม
ผมก็งงอุตส่าห์ไปสวัสดีทำไมถามคำถามนี้
อืม
เราอยากไปถามว่าผมป่วยอะไรยังไงแต่ว่าเพิ่งทราบสาเหตุคุณหมอบอกว่าที่ถามเพราะคุณหมอเขาเปิดไอตัวตรวจค่าสมองให้ดู ว่าค่าสมองของคุณทำงานดีเกินค่าเฉลี่ยมาตรฐานคุณใช้ชีวิตประจำวันยังไงเหรอทำไมค่าสมองของคุณมันขึ้นขนาดนี้
อืม
อืม
ผมก็เลยอ๋อผมนั่งสมาธิครับ
อืม
เช้ากลางวันเย็นหรือทุกช่วงเวลาที่ผมว่างเลยไม่มีเวลาจำกัดแน่นอน
ไม่เป็นไรได้
ช่วงเวลาทำงาน
ตัว
อืม
สมมุติว่าก่อนเข้ากองผมมีเวลาว่างนั่งรออยู่ผมก็ทำสมาธิ ทานข้าวรอเพื่อนๆผมก็ทำสมาธิเป็นคนทำอย่างนี้ตลอดเวลา
อืมอืม
ซึ่งอันนี้ผมชอบพูดตลอดเลยว่าพระพุทธองค์คือนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบวิทยาศาสตร์ก่อนนักวิทยาศาสตร์
อืม
ซึ่งตอนนี้ถ้าไปเสิร์ชดูก็จะทราบนักวิทยาศาสตร์ก็ออกมายอมรับแล้วจริงๆว่าการทำสมาธิพัฒนาสมองได้ทำให้สมองดีขึ้น
อืม
แล้วก็เปลี่ยนบุคลิกคุณได้จริงๆด้วยให้เป็นคนที่ดีขึ้น
อืม
ก็เลยอันนี้เป็นสิ่งที่เมื่อกี้คำถามก็คือว่ายังไงนะฮะว่าทำไมถึงชอบพระธรรมใช่ไหมครับก็อันนี้ฮะเลยรู้สึกว่าโอ้พระธรรมที่ผมเคยสงสัย ช่วยได้จริงๆช่วยได้ในทั้งทางโลกแล้วก็ถ้าจะไปขั้นกว่าคือในการครองเพศฆราวาสทางธรรมอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะแล้วก็คืองานในวงการก็แผนไว้แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ผู้ใหญ่ท่านก็รอคิวอยู่เหมือนกันครับผมเลยยังไม่กล้าตอบบอกผู้ใหญ่ผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง
อืม
ครับผมกลัวว่าเดี๋ยวสัญญาไปแล้วเดี๋ยว ยังไม่ทันได้สึกหรืออะไรแต่ว่าก็เหมือนขั้นต้นที่บอกว่าให้คุณแม่สบายใจก่อนแม่ขอไว้แค่ขอให้สิบห้าวันอย่างเงี้ยฮะ
วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มากันแบบเยอะมากรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ยรู้สึกปลาบปลื้มปลื้มปิติท่านกรมวังที่อยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านก็มาด้วย มันมีงานหลายๆงานที่ผมไปช่วย ทำจิตอาสากับท่านแต่ว่าผมไม่ได้ไม่เคยได้บอกสื่อเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะปิดทองหลังพระ
อืม
เพราะว่า ผมเป็นคนชอบ ทำดีให้คนสังคมคนอื่นแต่ไม่อยากไปติดความดีด้วยการไปโปรโมตตัวเองเพราะคนในวงการบันเทิงมันค่อนข้าง ยิ่งไปโปรโมทคนยิ่งยกย่องผมไม่ได้ต้องการให้คนยกย่องให้คนเห็นว่าไอ้ที่เขาทำดีแล้วเขาเห็นกับตาแล้วก็ค่อยไปว่ากัน
อืม
ก็เลย เป็นเหตุผลว่า ผู้ใหญ่มาเยอะมากเพราะว่าท่านอาจจะเห็นว่าผมทำโดยไม่เคยหวังเจตนาว่าต้องการอะไร
ค่ะ
ท่านเลยบอกว่าให้เกียรติมากๆแต่ละท่านมาผู้ใหญ่เนี่ยครับ
ประเด็นสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ขอกลับมาคุณแม่คุณพ่อเขาว่ายังไงบ้างครับผม
โอ้เขาก็อวยพรบอกว่าสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ก็ขอให้สำเร็จทุกประการที่ผมคาดหวังไว้ซึ่งสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ก็ ตั้งแต่เด็กเลยฮะก็คือเรื่องที่ผมหวังสุดในชีวิตก็คือเรื่องพระธรรมตั้งแต่เด็กเลย
พี่เอสครับมีอะไรอยากบอกแฟนๆที่ร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะมากๆไหมครับ
อืม
โอ้ก็อยากจะบอกแฟนๆทุกคนที่ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับก็การเขาบอกว่าพระพุทธองค์เคยบอกว่าบุญที่ใหญ่ที่สุดก็คือการให้ธรรมการปฏิบัติธรรม อันนั้นใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทานการให้ทานคือการให้ธรรมวันนี้ผมก็มีโอกาสได้กำลังศึกษาเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ปฏิบัติธรรมก็ขออนุโมทนาบุญของผมนะครับให้กับทุกท่านที่ได้รับชมแล้วก็รวมถึงขอโทษ ทุกท่านที่ผมเคยอาจจะเคยท่านดูไว้ไม่ได้มาวันนี้ไม่เป็นไรเคยอาจจะล่วงเกินท่านไว้ไม่ว่าจะเป็นด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีทั้งที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมให้ผมด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ขอให้ท่านมีส่วนในบุญของผมด้วยเช่นกันครับ
สาธุ